เก็งข้อสอบบาลีสนามหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้อมูลที่ปรากฏในเก็งข้อสอบชุดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากสถิติเพียงอย่างเดียว แต่ เป็นการกลั่นกรองผ่านมุมมองของ เปรียญ ธรรมเก้าประโยค ที่ปรารถนา จะเห็นความสำเร็จของเหล่านักรบ กองทัพธรรมทุกประโยคชั้น ตั้งแต่เบื้องต้นคือ ปท หนึ่งสอง จนถึงยอดมงกุฎแห่งบาลี คือ ปท เก้า เก็งข้อสอบบาลีสนามหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้อมูลที่ปรากฏในเก็งข้อสอบชุดนี้ไม่ได้เกิดขึ้น